ไม่เคยอวดแท้จริงเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งในสี่ สปป.ลาว เปิดคฤหาสน์สปป.ลาว ธันวาสุริยจักร ไม่เคยทิ้งกรีนอัษฎาพร แม้มีภาระ ห้าสิบ ล้านกรีนอัษฎาพรมาอัปเดตเรื่องราวของตนเองในงานเปิดตัวอาหารเสริม เจ็ดยอชถึงเรื่องที่ตนเองไปพูดในรายการดังว่ามีหนี้ที่ต้องใช้แทนพ่อ ห้าสิบ ล้าน โดยเจ้าตัวเล่าเรื่องนี้พร้อมบอกว่าดีใจที่แฟนหนุ่มธันวาสุริยจักรไม่ทิ้งตนเอง ส่วนธันวาจริงๆ เขาก็รับรู้เรื่องของกรีนมาตั้งแต่ที่เริ่มคบกัน เพราะคุณพ่อก็เคยพูดกับเขาเรื่องนี้เหมือนกัน อะไรที่ช่วยได้เขาก็ช่วย ทั้งที่เป็นเงินก็เคยช่วยเหมือนกัน เขาไม่ทิ้งเรานะคะ ไม่ทิ้งครอบครัวด้วย ทำให้เห็นว่าพอเรามีเรื่องครอบครัวเรามาปรึกษาหารือและหาทางแก้ ใครมีตรงไหนก็ช่วยเรื่องนั้น ใครไม่มีก็ไปช่วยเรื่องอื่นแทน ทำให้เห็นว่าครอบครัวเราแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เป็นพระเอกในสังกัดช่องเจ็ด สำหรับธันวาสุริยจักร และในปัจจุบันเจ้าตัวได้ฝากผลงานไว้ให้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าไม่ทำให้บรรดาแฟนๆเหงาเลยค่ะสำหรับธันวาเกิดในครอบครัวฐานะปานกลาง ซึ่งธุรกิจในตัวเมืองปากเซ แขวงจำปาสักประเทศลาว บิดามีเชื้อสายไทย จีนและฝรั่งเศส ส่วนมารดามีเชื้อสายไทย จีนและเวียดนาม โดยเมื่อไม่นานมานี้ธันวาได้พาแฟนละครไปเปิดบ้านที่ประเทศลาว ธันวาเผยว่าเนื่องจากมีพื้นที่พ่อและตัวเอง ครอบครัวชอบฟุตบอลมาก จึงได้ทำสนามฟุตบอลให้เช่า พ่อลูกตั้งทีมเตะบอลกันเป็นประจำ ก่อนที่ธันวาจะพาไปเจอน้องสาว คือเปิ้ลและเป้า พร้อมทั้งคุณแม่คุณพ่อเรียกว่าสวยหล่อกันทั้งบ้าน นอกจากดูแลสนามบอล ดูแลลูกค้าที่มาร้านอาหาร น้องสาวพระเอกดังยังมาส่งภาษาลาว เชิญชวนคนมาเที่ยวปากเซ มาเที่ยวที่ร้านด้วย บอกได้เลยว่าใหญ่มากๆ แถมยังติดอันดับเศรษฐีหนึ่งในสี่ สปป.ลาวอีกด้วย